หวย 80 บาทนะครับ มีจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บริเวณข้างๆศาลาว่ากลางปทุมธานีนะครับ หรือศาลากลางนั่นเองนะครับ คุณนายเจนเข้ามาดูด้วยความสนอกสนใจ
ไม่เคยเห็น
<laughs> ไม่เคยเห็น
หวยใบไม่ใช่หวยชุด
อ๋อหวยใบ ปกติก็ต้องเล่นเป็นชุดกันใช่ไหม
ไม่แล้วแต่คนชอบ
อ๋อก็คือได้3 ล้านใช่ไหม
6 ล้าน
6 ล้านเหรอ <laughs> ไม่รู้ไม่เคยเล่น สนใจจะได้3 ล้านนะครับ รีบมาที่ศาลากลาง <laughs> เอา6 ล้านขอโทษพูดผิดอีกแล้ว
6 ล้าน
โอ้คิวยาวเลยทีเดียวนะครับ ครับ โอ้เขามีโพยกันมาเลยแฮะ
ขอสักใบแล้วกันอ่ะถือ เดี๋ยวมาเอา6 ล้านกันนะ
ครับ ก็จุดที่ขายก็จะเป็นบริเวณที่เป็น ร้านข้าวนะครับ อาคารทิพย์ปทุมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นศาลากลางนะครับศาลากลางนะครับศาลากลางปทุมธานีนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีศาลหลักเมืองปทุมนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นศาลนะครับศาลจังหวัดปทุมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ ก็เมื่อเช้าผ่านมาตอน 7 โมงไม่มีคนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่จะเปิดถึงกี่โมงก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้คือว่าที่เศรษฐีนะครับ ว่าที่เศรษฐีใหม่นะครับ6 ล้าน6 ล้านกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> อันนี้ถ่ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกิดถูกเลขขึ้นมานะครับ ก็จะได้รู้ว่าซื้อจากตรง อาคารที่ปทุมนะครับ ที่ข้างๆศาลากลางนะครับ เกิดทำตกเอาไว้อย่างนี้ครับ ก็จะได้เป็นหลักฐานนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะมี6 ล้าน2ท่านนะครับ3ท่าน <laughs> ข้างหลังก็จะมีร้านธวัชชัยนะครับ ก็จะเป็นร้านขาย กรอบภาพกรอบภาพรัชกาลที่5รัชกาลที่9อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีหินมงคลนะครับ ถัดไปก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ ของศาลากลางนะครับ บริเวณที่ขายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในราคาปกตินะครับ ก็คือ 80 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่หายากมากนะครับ หายากมากๆ ตอนนี้ลูกค้าที่ได้รับสลากนะครับ ก็กำลังดูกันอยู่นะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ในระหว่างรอนะครับ เราเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ
เอาหมดนี่เลย
ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็รวยตายเลย <laughs>
ว่าถ้าหวยชุดมาขายคงแบบ
อัน นี้คือผู้ที่รักการเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ ว่าที่เศรษฐีใหม่นะฮะ ก็กำลังรอที่จะเข้ามา รับโชคกันอยู่นะครับ
เขาบอกให้เลี้ยงกาแฟ
คิวก็มากันเรื่อยๆนะครับ
ขาปวดเลย
ขายดีขายดี เลขก็จะมีเท่านี้นะครับ สลากกินแบ่งก็จะมีโควต้ามาอยู่ไม่เยอะมากนะครับก็จะมีมาแบ่งมาขายแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นใบเดี่ยวๆนะครับจะไม่มีตัวที่เป็นชุดๆนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าผ่านมาแล้วเจอก็สนใจก็ต้องรีบซื้อกันนะครับ
เกี่ยวได้6 ล้าน
เขาจ่ายตรงนู้นเหรอใครจะซื้อก็ต้องพยายามเตรียมเศษมาให้พอดีนะครับ <laughs> เพราะว่าคนขายอาจจะไม่มีทอนนะครับ <laughs> บรรยากาศก็คึกคักนะครับคึกคักตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่า ก็เป็นสลากกินแบ่งที่ราคาถูกนะครับเห็นเขาบอกว่ามีทุกวันด้วยนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีมาวันละไม่เยอะนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับเบอร์อะไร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 
นะเป็นพยาน
ไหนจะ หายไปตามตกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้
อยากได้852อ่ะ กับได้855ซื้อทะเบียนรถ
รางวัลที่หนึ่งหล่น รางวัลที่หนึ่งหล่น
หนูอยากได้855
อ๋อไม่มีค่ะ85หมดค่ะ
852
มีแต่รางวัลที่หนึ่งที่นี่ค่ะ
ขอรางวัลข้างเคียงแทนก็ยังดีนะครับ
เอาข้างเคียงขอรางวัลที่สองก็ได้
อันนี้วันที่หนึ่งค่ะวันที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งถ่ายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเกิ
รางวัลที่หนึ่ง
ดทำล่วงไปไม่ได้นะครับต้องไปฟ้องร้องกัน
เดี๋ยวเป็นพยานให้มีหลักฐานหมด เออนี่ชุดนี้ฉันซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหนมัน นู่นพามันหาหมอ
เอาละ <laughs> เศรษฐีใหม่เพียบเลยครับตอนนี้
วันนี้ให้อะไรวันที่แล้วให้ไม่แล้วอ่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับรายงานจาก ศาลากลางปทุมธานีนะครับ
นี้ไป
เศรษฐี
สองตัวใบเดียว